ตั้งไม่ตรง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับ แนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ ประจำวันที่ สิบสาม นะคะ ทุกคนอาจจะตกใจเนาะ พรุ่งนี้แอดกลัวแอดกินยาแล้วนอนหลับตื่นสายนะคะ เพราะว่าคืนนี้แอดจะรอลุ้นดาวปกแล้วค่ะ กว่าจะได้นอนก็คงเช้าเนาะ ก็เลยมาอัดให้ทุกคนก่อนค่ะ กลัว เอฟ ซี ทุกท่านรอคอยนะคะ ปกติก็จะลงให้ตั้งแต่ต้นเช้าเลยนะคะ มีพักหลังๆมาเนาะ ตั้งแต่กินอิ่มนอนหลับเป็นวัยกำลังเจริญเติบโตนี่ก็ขยะขี้เกียจค่ะ เริ่มขี้เกียจนะคะ เอฟ ซี ก็ด่าหัวก็ไม่สำนึกค่ะ <laughs> เอามาดูกันนะคะ เก้าหกศูนย์ นี่เห็นไหม เก้าหกศูนย์ มันแทนค่าหนึ่ง โอ้ย ขออภัยค่ะ เก้าหกศูนย์ นี่นะคะ เห็นไหมมันตัวเป็น เป็นตัวแทนค่าเนี่ยค่ะ มันมาเป็นตัวแทนค่าเลยนะคะ นี่เห็นไหมในตารางตัวแทนค่ามาบ่อยค่ะ ช่วงนี้นะคะ แอดเจาะเข้า เก้าหกศูนย์ หกศูนย์แปด นะคะ ใครไปสามตัวก็ได้สองหน่อยเนาะ สามตัวก็ได้สองหน่อยค่ะ คุ้มไหมคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ หกสองไปหน่อยสามัคคีนะคะ โอ้ สองสาม สองสามนะคะ ทุกคนบอกมาแต่สาย สองสาม สองสาม ทุกคนสังเกตไหมนะคะ นี่ หกศูนย์แปด นะคะ มาตรงๆเลยนะคะ โอ้ นี่นะคะ หกศูนย์แปด นี่เห็นไหมคะเนี่ย นี่แอดก็สังเกตนะคะ หกศูนย์แปด นี่ สองสาม เห็นไหมนี่ โอ้ นี่ สองสี่สอง มันก็มานี่เนาะ นี่นี่ สี่สองสี่มานี่ โอ้ นี่นะคะ นี่ นี่ หกศูนย์แปด ป้าดิโถเนาะ สามตัวก็เยอะนะคะ พิจารณากันดูเอาเนาะ ตารางเข้านะคะ ตารางเข้า เก้าหกศูนย์ หกศูนย์ สี่สามเจ็ดศูนย์ ใครที่เอาตารางไปวินเอานะคะ ลองวินเอาทำยังไงตี ก็เอา หกเก้าสี่เจ็ด หนึ่งสามศูนย์ นี่เอามาจับกันค่ะ เอามาจับกันนะคะ โอ้ย แอดกะอธิบายบ่ถูกเนาะ ถ้าสิว่าแนวใดดอก เอฟ ซี ก็ได้ ก็ศึกษาไปด้วยกันนี่แหละค่ะ ศึกษาไปศึกษามาเดี๋ยวก็จับเก่งกว่าแอดนะคะ อาจจะแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุด ถ้าเข้าก็ดีใจด้วย ถ้าหลุดก็ขออภัยนะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ทุกคนเป็นแนวทาง แอดก็มาแบ่งปันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ดูเยอะๆค่ะ ดูเยอะๆนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจ บุ้ย พูดซะน่าสงสารจ้ะ แอดแห่งขี้ขานอยู่ส่วงนี้ เอฟ ซี บอกว่าดูตลอดกดให้ตลอด แต่ว่า แอดมินไม่ค่อยลงเลขนะคะ โอ้แอดจิตตายเลยพี่น้อง สารภาพค่ะไปตายสตาร์วีมา เนาะก็อย่างนี้แหละค่ะหวยมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าชอบก็ลองพิจารณากันดูนะคะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นไปได้กันเบิ้ลนะคะ แอดจับเบิ้ลได้สองสามคู่เลยนะคะพรุ่งนี้จับเบิ้ลได้นะคะ ช่วงนี้เรียงมาบ่อยนะคะช่วงนี้เรียงมาบ่อยพรุ่งนี้รอบปกกันเลี้ยงเลยค่ะรอบปกกันเลี้ยงเลยนะคะไม่รู้จะมาไหมแหละ ถ้ารอบปกมาเรียงนี่อู้เฮเลยค่ะพรุ่งนี้นะคะ แอดรู้สึกว่าเรียงเรียงมันเรียงมาค่ะช่วงนี้นะคะถ้ามานานก็จะมาเป็นสเต็ปอย่างนี้เนาะเจ็ดแปดหกวันนี้ก็หนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสองสาม โอ้ยถ้าสองสามสองจะสวยกว่านี้มากเลยค่ะ มาหนึ่งสามสองนะคะ <laughs> เหนื่อยค่ะอันนี้ก็ปากกาสีแดงนี่เขียนเรียงให้ค่ะไม่รู้เขียนครบไหมนะคะ ตัวในกรอบก็เป็นเลขศูนย์นะคะในกรอบเลขศูนย์เอามาพิจารณา พิจารณากันดูนะคะพรุ่งนี้แอดให้ไปที่ศูนย์เจ็ดนะคะ พรุ่งนี้แอดไปให้ให้ไปที่ศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะคะตัวที่แอดเน้นให้นี่ก็คือตัวที่วงกลมให้นะแอดคิดว่าจะมานะคะ เม็ดเดียวยังอยู่ที่สองหกเก้านะคะสองหกเก้าสามารถกลับเป็น สองสองหกได้นะคะสองสองเก้า เก้าเก้าสอง เก้าเก้าหกอันนี้คือตัวที่มันสามารถแตกสามตัวได้เลยนะคะนี่ มันสามารถแตกสามตัวได้นะคะพรุ่งนี้ จะมาไหมล่ะ ก็ลองเอาพิจารณากันดูนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวกันค่ะนี่ค่ะที่แอดจับเบิ้ลได้นะคะจับเบิ้ลได้สองสองศูนย์ศูนย์สามสามหกหกเก้าเก้านะคะพรุ่งนี้แอดจับเบิ้ลได้หนึ่งสองสามสี่ห้าคู่เลยค่ะ โอ้พรุ่งนี้แอดจับเบิ้ลได้ห้าคู่เบิ้ลมีโอกาสมาสูงมากค่ะพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เบิ้ลมีโอกาสมาสูงมากมาดูในตารางกันนะคะในตารางมีหกเก้าเจ็ดสี่สามหนึ่งห้าเอาเบิ้ล มันคือบ่มีศูนย์หรอบัดนี้ในตารางเฮานะคะ ในตารางไม่มีศูนย์นะคะข้างบนก็ไม่มีศูนย์เลยนะคะอาจจะมาหนึ่งสามเก้าสี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสองนี่เลขรถพ่อเห็นบ่อู้เอ็ดก็มีได้สี่เจ็ดสองเห็นบ่นี่ เห็นบ่น่ะเจ็ดสองสี่สี่เจ็ดสองโอ้ หายใจไม่ออกค่ะ หกสามเจ็ดนะคะหกสามห้า หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งค่าแทนค่าเอานะคะเพราะว่าแอดไม่ได้แทนค่าให้นะคะแอดเมื่อยเขียนขนาดเมื่อยเขียนนะเนี่ย สี่สามเจ็ดนะคะสี่สามห้า สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งห้านะคะแอดไม่ได้แทนค่าให้นะแทนค่าคือยังไงดีก็เอาหกหนึ่งห้าแทนค่าเป็นหกศูนย์ห้านะคะหกหนึ่งเจ็ดแทนค่าเป็นหกศูนย์เจ็ดนะคะสี่หนึ่งเจ็ดแทนค่าเป็นสี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งห้าแทนค่าเป็นสี่ศูนย์ห้านะคะอุ้ยแต่สามตัวแตกยากค่ะทุกคน มันก็หลายตัวเนาะไหนจะกลับไปหกหางนะคะแต่ถ้าถูกมันก็คุ้มกว่าสองตัวเลย สองตัวนะคะรูดแปดสิบตัวเนาะ ศูนย์เจ็ดนี่รูดแปดสิบตัวนะคะถ้าวิ่งรูดแปดสิบตัว ถูกมาก็ได้เก้าสิบห้าใช่ไหมคะอันนี้ถูกมาได้แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ แต่ของแอดเขาจ่ายแค่แปดร้อยห้าสิบเองค่ะ เขาไม่ได้จ่ายมีมีบางบางตัวที่จ่ายเก้าร้อยห้าสิบค่ะ ถือว่าจ่ายน้อยไหมคะน้อยนะแปดร้อยห้าสิบ แต่ว่ามันได้ชัวร์ไงคะเราก็ทำยังไงได้เนาะเราก็ไม่กล้าเล่นไอ้เว็บที่จ่ายพันหนึ่งแอดก็ไม่กล้าเล่นค่ะกลัว <laughs> แอดย่าน กลัวไม่ได้เงินค่ะก็เลยโอ้ได้น้อยแต่ว่ามันได้ชัวร์แปดร้อยห้าสิบนี่ก็ น้อยเนาะแต่ว่ามันก็ดีกว่าสองตัวเลยค่ะ น้อยนะอุ้ยว่าออกซื้อแล้วเขาจะแห่งสิจับหัวเอา เจ้าก็เยอะมาถามผัวข่อย ไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำให้ให้เล่นการพนันนะคะอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะทุกคนค่ะแนวทางนะคะถ้าชอบก็จัดค่ะ เสียงเบาปานนี้เพิ่นบ่ได้ยินดอก เอาไปพิจารณากันดูนะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเนาะถ้าชอบก็ลองพิจารณากันดูนะคะแอดลงให้ไวหน่อยนะคะอย่าตกใจกันนะคะแนวทางหวยฮานอยพรุ่งนี้พรุ่งนี้แอดก็สบายตัวแล้วค่ะไม่มีหวยอะไรลงให้ทุกคนแล้วค่ะ นู่นแหละวันไหนว่างๆก็ใกล้หวยออกค่ะไฟลนตูดถึงจะลงตัวเจาะให้นะคะหวย โอ้ยแอดเฮ็ดแล้วเลยได้อย่าได้แอดได้ แอดอาจจะพูดภาษากลางกับภาษาลาวผสมกันนะคะลาวแตก โอ้ยแอดก็อยากเว้าภาษาลาวอยู่หั่นล่ะ แต่ย่าน เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบ่เข้าใจ เฮ้ย รำคาญเจ้าของ จะไปกินต้มสุกี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้มานขอให้เองขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ